<laughs> แล้วก็มีเหรียญ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเป็นที่ระลึกเฉยๆนะไม่ต้องไปแบบไปเครื่องรางของขลังอะไร เดี๋ยวจะหาว่ากลุ่มคนตื่นทำให้เครื่องรางของขลังนะ เอาไปทำอะไรก็ได้แต่อย่าไปคิดว่ามันจะโดนบันดาลอะไรได้นะอนุโมทนาเด้อ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านมีโอกาสเอาไปถวายวัดอื่นต่อไปก็จะมีหนังสือห้าเล่มจากพระโอษฐ์สามชุดแล้วก็ยี่สิบเล่มเล่มเล็กอีกหนึ่งชุดแล้วก็มีเทปเสียงพุทธวจนะแล้วก็อริยวินัยพระพุทธรูปแล้วก็ เอ่ออะไรนะยาพ่นคอให้ท่านถวายไว้เผื่อท่านเอาไว้แจกจ่ายฆราวาสญาติโยมหรือพระภิกษุทั่วไปก็เดี๋ยวร่วมอนุโมทนาด้วยกันตั้งใจนะมีสติสัมปชัญญะ เดี๋ยวให้ท่านเดี๋ยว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 อันนี้อันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะถวาย ถวายเงินไปแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็คือเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปตอนนี้มนต์พระอาจารย์อยู่ถ่ายรูปกับเราตอนที่มอบถวายและเดี๋ยวค่อยแจ้งยอดสุทธิ ให้ถวายเข้าไปก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยทราบยอดยอดป้ายเนี่ยไม่ใช่ยอดจริง
อันนี้ยังไม่ใช่ยอดจริง อันนี้เงินสดนะเนี่ย อันนี้เงินสดเงินสดเข้ามาว่าในธนาคารยังไม่เคลียร์
ไม่ต้องมาเยอะ
ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ยอดพุ่มที่แต่ละคนเอาพุ่มมาเนี่ยนับรวมยอดได้ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สาธุ อันนี้ยอดที่คนแต่งพุ่มมา สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เดี๋ยวตีกระบาลเลยเจ็ดห้า ต่อมายอดที่อาจารย์เดินรับเงินที่เดินเดินเดินแล้วก็เอาเงินมาร่วมเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้สาธุ เดินแป๊บเดียวได้ตั้งเกือบสองแสนนะนะขาดอีกแค่ไม่ถึงห้าพันนะครบสองแสนแล้วนะ เงินสด เงินสดทั้งหมดรวมกันเนี่ยสี่แสนสามหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ดบาท อันนี้เงินสดที่เรานับได้วันนี้นะทีนี้ แล้วก็เงินในบัญชีที่คนเนี่ยร่วมโอนบุญกฐินวัดพุทธขมิ้น ตั้งแต่วันที่อาจารย์เนี่ยเปิดรับบริจาคจนถึงล่าสุดนะปัจจุบันคือหกล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหกบาทยี่สิบเก้าสตางค์ รวมเงินกฐินวัดพุทธขมิ้น อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> รวมเงินกฐินทั้งหมดปีนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่หกล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะอีกทีหนึ่งหกล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์ สาธุสาธุ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ อู้เกือบเจ็ดล้านนะ เออขาดอีกแค่สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองมีใครจะปิดยอดสี่แสนกว่าบาทไหม จะได้เจ็ดล้าน เออสาธุสาธุ เอออนุโมทนาอนุโมทนาทุกคนนะที่อุตส่าห์ร่วมแรงร่วมใจกันในการรวมเงินได้มากขนาดนี้ นี่มันแบบโอ้โหมันเหมือนวัดใหญ่ๆเลยนะที่ได้เงินขนาดนี้นะไม่ธรรมดานะ
วัด มันมีมีวัดหนึ่งได้ห้าล้านเลยนะ
เหรออ๋อวัดใหญ่
วัดวัดดังนะ
เออวัดดังใช่ไหม ยะ อีกรอบหนึ่งยอดไหนอ่ะ อ๋อวนอีกรอบพอแล้ว พอประมาณเอาประมาณนี้เนาะ เออก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะที่มีโอกาสในการร่วมบุญกันในครั้งนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะที่สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนา เดินทางกลับบ้าน